สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ก็จะเป็นวิดีโอที่ไม่ได้สาธิตนะคะ แต่จะมาแชร์ข้อมูล ว่าถ้ากรณีข้อมูลส่วนตัวในบัญชี Wise ของคุณเนี่ย เกิดผิดพลาดหรือว่าคุณอยากจะอัปเดตหรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น ชื่อเบอร์โทรศัพท์มือถือวันเดือนปีเกิดต่างๆ อีเมลแบบนี้นะคะ คุณจะทำได้ไหมนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะ ก็เป็นข้อมูลที่ Wise เขาได้แจ้งเราไว้นะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่ามาดูซิว่ามีอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นอีเมลนะคะเขาบอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนอีเมลของคุณนะคะ ไม่ว่าจะในเว็บหน้าเว็บหรือว่าแอปพลิเคชันสามารถทำได้เนาะถัดมาก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือเขาบอกว่าคุณสามารถทำได้เบอร์โทรศัพท์หลักเนาะของคุณนะคะในระบบสามารถอัปเดตสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นชื่อ ทีเนี้ยชื่อเนี่ยว่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ คุณจะเปลี่ยนเองไม่ได้แล้ว ซึ่งถ้าเกิดอยากจะอัปเดตจริงๆ อันนี้จะต้องติดต่อกับ Wise นะคะ เพื่อให้เขาอาจจะแบบเหมือนยืนยันจากข้อมูลต่างๆ เนาะ ก็คือเนี่ยค่ะคำว่า get in touch เนี่ย คุณสามารถไปคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะคะ ลองไปดูก่อน และเดี๋ยวมีโอกาสจะทำวิดีโอที่แบบสาธิตคร่าวๆมานะคะ ทีนี้กรณีที่จะเปลี่ยนชื่อเนี่ย เราจะเปลี่ยนเองไม่ได้นะคะ get in touch ก็จะเป็นลิงก์ที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างคุณเนาะกับWise ส่งไปให้เจ้าหน้าที่เขาอะค่ะเนาะทีนี้ค่ะเขาก็อาจจะต้องการข้อมูลอย่างเช่นใบสมรสนะคะ ใบเปลี่ยนชื่อเอกสารการเปลี่ยนชื่อบัตรประชาชนอะไรแบบนี้เป็นต้นเป็นข้อมูลเพื่ออัปเดตชื่อของคุณนะคะ ถ้ากรณีชื่อผิดพลาด ถัดมาเป็น address นะคะ ก็คือที่อยู่นะคะ ทีนี้มาดูเขาบอกว่าปกติเนี่ยก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนได้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อเปลี่ยนที่อยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะเหมือนจะส่งข้อมูลมาให้เราเพิ่มอะค่ะว่าเหมือนทำการ verify เนาะ verify นะคะ ว่าเขาต้องการจะ verify คือหมายถึงยืนยันที่อยู่ของคุณไหมอะไรอย่างนี้นะ ถัดมานะคะบอกแต่บางกรณีเนาะก็อาจจะแบบเปลี่ยนไม่ได้ด้วยตัวเองนะคะอาจจะเปลี่ยนไม่ได้อย่างบางกรณีสมมุติ ที่อยู่ของคุณเกิดมีข้อผิดพลาดแบบอยู่ดีๆ อาจจะถูกบล็อกถูกล็อกอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าอยู่ดีอาจจะ ทำ ใช้ทำธุรกรรมหรือว่ามันเกิดปัญหาบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งมันก็เป็นเคสเคสไปอะนะคะที่เราอาจจะไม่สามารถปรับเองได้ ก็แน่นอนก็ต้องไปเนี่ย get in touch ก็คือ ส่งข้อมูลนะคะไปหา Wise ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ get in touch เนี่ยก็คือจะเป็น ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะคะ คุณลองไปคลิก ถ้ากรณีอย่างสมมุติว่าคุณล็อกอิน เข้าใช้ Wise อยู่ อันนี้ก็ขอแนะนำในส่วนของหน้าเว็บก่อนนะคะ ซึ่งก็จะสะดวกมากๆเลย นะคะ เวลาใช้หน้าเว็บเข้า Wise ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะไป get in touch ก็คลิกเข้าไปในส่วนที่จะติดต่อขอเปลี่ยนข้อมูลต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของวันเดือนปีเกิด เขาบอกว่าวันเดือนปีเกิดเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะนี่ ไม่สามารถเปลี่ยนได้หลังจากที่คุณได้ทำการโอนครั้งแรกแล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้ว แต่จะสามารถทำได้ถ้ากรณีนี้แน่นอนในทางตรงกันข้ามก็คือยังไม่เคยโอนเงินเลยอะไรเงี้ยยังไม่ได้ทำธุรกรรมเลยเนาะ ก็จะสามารถทำได้ถ้าเกิดแบบไปเห็นข้อผิดพลาดก่อนนะคะ แต่ ถึงแม้จะเปลี่ยนไม่ได้ก็ นี่แหละนะคะ เราก็อะ mark ไว้ก่อนเขาบอกว่าถ้าเกิดได้ จัดการหรือว่าส่งเนี่ยค่ะ แล้วส่งเงินโอนเงินทำธุรกรรมทางการเงิน แล้วไปพบเจอว่าวันเดือนปีเกิดมันผิดพลาด คุณก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะส่งข้อมูลเห็นไหมคะ เพื่อให้ Wise เนี่ยเขาช่วยปรับแก้ให้นะคะ ทีนี้นะคะ อันนี้ก็คร่าวๆกรณีที่วิธีนะคะในการแก้ไขข้อมูลนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะทำวิดีโอมาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลคร่าวๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีหน้าเว็บนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชัน อย่างกรณีหน้าเว็บ คุณก็ไปมุมบนขวามือค่ะ นั่นแหละที่มีภาพแล้วก็มีชื่อของคุณนะ คุณก็ไปคลิกตรงนั้นนะคะ แล้วเลื่อนมาจนเจอคำว่า personal details หรือว่าเป็นรายละเอียดส่วนตัวนะคะ อยู่ตรงในส่วนของการตั้งค่าเนี่ยเนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเนาะเราก็อาจจะไปคลิกนะเพื่อเช็คนะคะดูข้อมูลต่างๆ รายละเอียดนะคะ ประมาณนั้น นะคะทีนี้เพิ่มเติมนะถ้าเกิดเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ก็ไปในส่วนของภาพเหมือนกันนะคะ ก็จะมีในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะคะ เนี่ย ก็จะอยู่ใกล้เคียงกับตั้งค่า setting ตั้งค่านะคะ และทีเนี้ยขออันนี้นะในแอปเขาบอกให้เลือก profile section นะคะ profile section ที่เราต้องการจะปรับแก้ แล้วก็ไปเลือกแก้นะคะ จากนั้นก็คลิกบันทึก เนาะ นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า อันนี้คือกรณีคนที่อาจจะมีบัญชีธุรกิจนะคะ มีบัญชีธุรกิจแล้วเขาบอกว่า สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลจาก ข้อมูลส่วนตัวได้เลย และเดี๋ยวมันจะมีการ transfer หรือว่าส่งต่อไปปรับแก้ในบัญชีอัตโนมัตินะคะ ในบัญชี ธุรกิจอัตโนมัติเนาะดังนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่หน้าบัญชีธุรกิจนะคะ คุณก็สามารถจะเปลี่ยนนะคะ มายังบัญชีส่วนตัวได้ มาปรับแก้ในบัญชีส่วนตัวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวข้อมูลนะมันจะไปอัปเดตโดยอัตโนมัติ นะคะ นี่ค่ะ เขาบอกมันจะ carry over ก็คือเหมือนเขาจะส่งต่อไปปรับแก้โดยอัตโนมัติในบัญชีธุรกิจ นะคะ ก็เหมือนกับว่าบัญชีส่วนตัวอยู่หลังบ้านน่ะ เป็นแบบหลังบ้านให้เราปรับแก้ แต่อีกแล้วนะคะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าก็ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องของ personal address ที่อยู่อะค่ะ อันเนี้ยอาจจะส่งผลที่แบบตรงกันข้ามกันก็คือจะไม่ได้ไปเปลี่ยนในบัญชีธุรกิจนะคะ ถ้าเป็นที่อยู่เนี่ย เพราะว่าบัญชีธุรกิจนะ ก็สมชื่อนะคะว่าเขาก็อาจจะมีการเชื่อมต่อกับ แบบหลายๆที่อะ หลายๆส่วนหลายๆที่อยู่ เพราะนั้นจะไม่ส่งผลนะคะ ในส่วนนี้เนาะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมีแต่บัญชีธุรกิจไม่มีบัญชีส่วนตัวก็สามารถแก้ไข นะคะ ข้อมูล รายละเอียดต่างๆได้ ก็ไปเลือกตรงนี้ค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยค่ะยังไม่มีบัญชีธุรกิจเหมือนกัน แต่เคยลองทำไว้แล้วคร่าวๆ แต่ว่ายังไม่ สำเร็จลุล่วงนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ทำอะไรเนาะ ก็เลยเดี๋ยวไว้ก่อน ทีนี้นะคะ เลือกเขาบอก select your name นะคะ มุมบน มุมขวาเนาะ ลองเช็คแล้วกันนะคะว่าขวาหรือซ้าย แล้วก็ให้เลือก security and privacy นี่คือแบบเป็นหมวดของความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวนะคะ เขาบอกอยู่ใต้ setting ตั้งค่า แล้วก็ให้เลือกเนาะว่าเราจะต้องการเปลี่ยนอะไรนะคะ เขาจะมีตัวเลือกให้ อันนี้กรณีหน้าเว็บ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแอปพลิเคชันล่ะ แอปพลิเคชันก็เหมือนกัน ก็จะมีชื่อในส่วนตรงมุมบนนะคะ แล้วก็คล้ายๆกันเลยเลือก security privacy อยู่ใต้ตั้งค่า แล้วก็เลือกหมวดที่เราต้องการจะปรับแก้นะคะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะว่า ข้อมูลส่วนตัวนะคะใน Wise ของเราเนี่ย อะไรที่เราจะสามารถทำได้เองบ้าง และถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีช่องทางในการปรับแก้ได้เลย ทำได้นะคะ เพียงแค่เราจะต้องติดต่อ Wise นะคะ คุณอาจจะไปลองคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เพื่อไปดูคร่าวๆนะคะว่าหน้านั้นน่ะหน้าลิงก์หน้าเพจนั้นนะคะเนาะคือมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะอย่างไรก็ตามนะคะ มีวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นวิดีโอที่ทำไว้นานอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องไปลองสาธิตดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ายังสามารถปรับแก้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามที่พูดไปอะเนาะว่า ข้อมูลมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นวิดีโอที่ทำไว้นานแล้ว บางทีแพลตฟอร์มเขาก็อัปเดตนะเงื่อนไขอะไรแบบนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชม ฝากติดตามวิดีโอใหม่ ๆ ด้วยค่ะ